สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมันเป็นเสาร์วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นน้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมาชมบรรยากาศกันนะครับแจ้งวันหยุดนะครับแอมมี่จันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ อ่ะเมื่อนี้ตลาดแตกพี่น้องนะครับ ผู้ชมเต็มสนามนะครับเมื่อนี้นะครับ หันไปทางใดกับเพราะว่า บรรยากาศจ่ายเงินนะครับ บรรยากาศสื่อออกหลายนะครับวันนี้นะครับ เมื่อนี้มีเจ้าของบ่เนี่ยนะครับ ก็มีเจ้าของพาไปยางเลาะเหรียญแอมมี่พายางเลาะเหรียญนี่ก่อนนะครับไปเบิ่งนะครับ บองใดเป็นเดินถามนะ เอา ลุงหน่อยสายขุนหกพันเก้าสัน ครับเป็นนะ หกหกเป็นก็ต่อกันหกพัน ครับหกพันเก้าขาดกันอยู่นึง หกพัน สูงร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับสูงร้อยยี่สิบห้าบวก จอยๆนะครับ ซี่โครงวัวซี่โครงนะวัวผอมนะครับ วัวผอมนะครับ เป็นต่อขาดกันอยู่พันหนึ่ง แม่ลูกลูกแม่ลูกแรกนะครับเขาวันใดกันอยู่นะครับ สูงร้อยสี่สิบห้าบวก ลูกงามงาม งามงาม
แม่มันบอกบอก
เท่าใด
จะได้ลูกแม่ลูกพ่อนะ
อืม
ไปจ้ะไปรอมันซะก่อนบ่
<laughs> เบิ่งลองนะครับ งัวใหม่ตื่นสนาม นมดีนมซีอยู่นะครับ สี่สิบเก้านะครับ ตัวลูกงามมีหรือว่าลูกเงาดีลูกแดงดีนะครับทรงลูกดีนะครับกล้ามเนื้อสวยๆนะครับลูกแดงดีนะครับ นะครับ สี่หมื่นเก้าพันสันนั้นครับราคาโคมนี่ออกที่ลูกแม่ก็สดๆอยู่นะครับ นะครับลูกแรกเนี่ยเขา บ้านเห็นกันอยู่นะครับ สี่สิบเก้าเป็นตอนราคากันอยู่นะครับ แต่ว่าลูกงามมีหรือเครื่องดำนะครับเครื่องดำนะครับ เครื่องดำนะนมดีนมสีนะ ดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับแต่ว่าแม่อยากตื่นสนามนิดหน่อยนะพี่น้องครับ หัวใหม่เลยผมแต่ว่าลูกงามอีกนะครับลูกงามครับเดิงลูกนะครับเด็ก สี่หมื่นเก้านะครับเอาคอแข้งคอขาดีนะครับหูสวยจมูกสวยนะครับ หูสวยจมูกสวยนมบ่มีติ่งนะครับ ทายืนงามนะครับ เบิ่งขาหลังดีนะครับ
มามาลูกมา ศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
เก้าเก้าแปด
เก้าเก้าแปด
เจ็ดแปดศูนย์แปด
เจ็ดแปดศูนย์แปดนะสี่หมื่นเก้าพันนะครับราคาเปิดไป งาม อ่ะ เพิ่นกำลังต่อราคากันอยู่พี่น้องครับ ผู้ชมหลายวันนี้ผู้ชมหลายครับหนาแน่นครับ ครับ เอ่อ เข้าถึงวันที่สิบสามแล้วนะครับ ตั้งแต่ เงิน หมื่นออกนะครับ ตั้งแต่เงินหมื่นออกนะครับ วันที่ยี่สิบแปด เดือนเก้านะครับเริ่มประมาณตั้งแต่ ยี่สิบแปดเดือนเก้านะครับ วันที่สิบสามเนี่ย นะสนามงัวนะครับผู้คนหนาแน่นนะครับยังหนาแน่นคือเก่านะครับ นะครับ อ่าช่วงนี้ก็ราคาจะตึงขึ้นจังหน่อยนะครับ ครับ
ตายกันไปข้างนึงโดนละ
ประกันสามสิบปี <laughs> แม่แยกลูก แม่แยกลูกนะครับ นมมีห้อยโดดอยู่นะครับสูงร้อยสี่สิบห้า เพิ่นกำลังต่อราคากันอยู่นะครับ
ตายบอกเขาเจ็ดพันนี่บ่แก้ไขของไม่หาพัน
อืม อ่ะเพิ่นให้กันหมื่นหานะครับ แม่แยกลูกท้องว่างสูงร้อยสี่สิบห้านะครับ เพิ่นมาให้ราคากันหมื่นหานะครับ
ตัวยาวไปไปตัวไม่ให้ไว้ทุกคนมาถามกูเนี่ยกูถึงว่าหน่อย
อ่ะ งัวขุนนะครับสายขุนจอยๆงัวผู้นะครับ วัวผู้ผอมๆนะครับสูงร้อยยี่สิบห้านะครับเพิ่นให้กันเจ็ดพันนะครับเพิ่นให้ราคากันเจ็ดพันนะครับ
บ่เว้าใจดอกนั้นได้ซื้อเขา
ครับราคาหกเจ็ดพันนะครับ แข้งขาดีนะครับ ครับ ครับ ราคาหกเจ็ดพัน นี่ นะครับงัวสายขุนนะครับ หกพันเจ็ดพันนะครับ งัวผู้นะครับผู้ตัวผอมๆนะครับสูงร้อยยี่สิบห้านะครับอ่ะราคาประมาณนี้นะครับ อ่ะ ในห่างมาให้มือหนึ่ง เพิ่นห้องหมื่นสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาห้าร้อยผมบ่ให้ดอกเงินร้อยเอา
ห้าร้อย ในห่าง ในห่างให้หมื่นห้าร้อย
มาซื้อนี่หากินน้ำเจ้าละ
สูงร้อยสามสิบนะครับ งัวผู้งัวเนื้อนะครับ
ส่งเขาพันเดียวนึง
สูงร้อยครับ สูงร้อยสามสิบนะครับอ่ะ
ขาดีกว่าซื้ออยู่พันหาแม่นบ่ล่ะเข้าใจกันด้วยครับ
อืม
ส่งเขาพันเดียวนึงเอา เอาไปได้หรอครับ แต่เดี๋ยวเงินทองก็ไปเกี่ยงได้
ในห่างมันก็ต่ออยู่นะครับ
เอากูเพิ่งซื้ออยู่นี่ดิ เอาหมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย
เอาลุดลงมา พันหนึ่งบ่ได้ พันหนึ่ง
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยนะครับอ่ะเพิ่นเขียนแล้วนะครับให้บ่ให้ บ่ได้ก็บ่เอานะนำในห่างว่าบ่ได้ก็บ่เอานะครับ ขึ้นรถเลยเอาบ่ รับบ้านได้รับปีนะครับผม บ้านได้รับโพยนะครับ บ้านไหนรับป่วย หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยนะครับ สูงร้อยสามสิบนะครับ อืม อ่ะ อืม อ่ะจบหนึ่งหมื่น แปดร้อย หนึ่งหมื่นแปดร้อย <laughs> อ่ะ อ่ะปิด อ่ะ อืม อ่ะ อ่ะงัวเนื้องัวเนื้อพี่น้องใส่ไงนะครับ กูสูงร้อยสามสิบนะครับ อ่าสุด หมื่น แปดร้อยหนึ่งหมื่นแปดร้อยนะครับอ่ะนะครับจบปิดนะครับ มื่อนี้บรรยากาศซื้อขายคึกคักแห้งนะครับอ่ายืนต่อคิวเฮ็ดใบซื้อขายกันยาวเลยนะครับมื่อนี้นะครับ หันไปทางใดก็พอบรรยากาศจ่ายเงินนะครับนับเงินนะครับ แต่ว่าก็มีคนได้กำไรขั้นขาดทุนนะครับเรื่องปกตินะครับแต่ว่าซื้อขายหลายอยู่นะครับ สาวน้อยหมื่นหกครับ สูงร้อย สามสิบนะครับ เครื่องดำตัวแดงหมื่นหกสันนั่นนะครับ หมื่นหกในตัวนี้นะครับ นี่นี่หมื่นหกนะครับ สาวหน่อยงามๆหมื่นหก
ค่ะ ประชาสัมพันธ์ถึงรถรับ
มื่อนี้ย่างหางัว งามว่าสิเบิ่งงัวงามนะครับหางัวงามบ่ค่อยพอเด้อมื้อนี้ครับแต่ว่าผู้ชมหลายอยู่นะครับ งัวจ่อยมันนะบ่มีงัวงามถามมันก็ถามงัวจ่อยงัวผอมเนี่ยนะ เอา อีเหล่สายขุนเบิ่งกันนะเพิ่น งัวงัวผอม งัวผอม งัวเอาไปขุน
ค่ะอันประชาสัมพันธ์ไปถึงรถนะคะเสาหานะคะ ขอให้ท่านไปขยับรถนะคะ
คือบ่ท่านนี่อันนี้พาเบิ่งกันนะ
นะคะ
เบิ่งสาวหน่อยกันนะ สาวหน่อยจอยๆนี่เพิ่นสิไปส่งบ่เนาะ สาวหน่อยสายขุน สาวหน่อย สาวหน่อยจักบาทนะครับ
สาวน้อยหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อย ค่าเดียวกันมั้ยครับ
ครับผมค่าเดียวกันครับ
อ่าค่าเดียวกันหมื่นสี่พันห้าร้อยพี่น้องอ่ะสองสาวพี่น้องครับ
สองสาวครับ
สองสาว แข้งขาดีสูงประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับ ร้อยยี่สิบห้าขวัญจับดีนะครับขวัญอยู่หมองหนังครับครับ หมื่นสี่ห้าร้อยหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยตัวแดงๆนะครับ ยาวพี่น้องสวงดีนะครับ หูสวยจมูกสวยนะครับ นะครับ แข้งขาดีนะครับขอบหูดำแข้งขาดำ เครื่องดำนะครับทายางงามนะเบิ่งทายางงามนะครับ นมสาวไปเห็นนม
เฮ็ดทั้งหลายเทื่อนี่ เฮ็ดดีก็บ่
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
แปดสี่สาม
แปดสี่สาม
หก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 ครับ
หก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 นะครับสนใจโทรมาสอบถามเด้อ ครับ เอาเบิ่งนะเอางามนะสาวหน่อยงามๆ
ยักบาทยักบาท
หมื่นสี่ห้าร้อย
ที่ว่าหลายแต่ที่ว่าหลายเนี่ย
ป๋าเป็นต่อราคา
หน่อยเนี่ยมันจังได้กัน เยอะตัวเลย
เอาแบบป๋าเป็นนะ ป๋าป๋ามันใหม่ตัวเงินมันขาดแห้งนะครับ เปิดหมื่นสี่นะครับป๋าเพิ่งต่อต่อป๋าเพิ่งเก่า ครับ